ช่วงเวลาดีๆกับการแบ่งปันเรื่องราวที่ทำให้คุณอมยิ้มไปกับเรา ในรายการ POST IT รายการนี้มีแต่คิดบวก ที่นี่ เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์
สวัสดีค่ะผู้ฟังต้อนรับนะคะ เข้าสู่รายการ POST IT รายการนี้มีแต่คิดบวกนั่นเองค่ะ เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า Innovation for Life นวัตกรรมเพื่อชีวิต ควบคุมการผลิตรายการโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนั่นเองค่ะ เป็นประจำเช่นเคยนะคะ ดิฉันดริสาตระกูลเงกพร้อมด้วยคุณเอพานุมาตรหัตถบุญค่ะ
สวัสดีค่ะคุณไนท์สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังกลับมาพบกับเราทั้งสองคนนะคะในรายการ POST IT รายการนี้มีแต่คิดบวกแล้วก็สัปดาห์นี้สัปดาห์
อืม ค่ะ
สิ้นเดือนกันแล้ว
ใช่ เดี๋ยวเดือนหน้าก็คือสปีดเร็วกว่านรกมาก
<laughs> ธัน
ไปไกลเลยอืม
ธันวาคมยังไม่ทันคมเลยนะคะหมดเดือนแล้วแน่นอน
ค่ะ ธันวาคมกระพริบตาหมดไปแล้วอืม
ใช่แล้วนะคะแล้วก็มาพร้อมกับวันหยุดที่เยอะ
มากมาย ก่ายกอง
นะเพราะว่าเนี่ยพอมีวันหยุดเยอะแล้วก็เดือนสุดท้ายของปีด้วยนะคะอะไรก็จะรวดเร็วไปซะหมดเลย
อืม ค่ะ ใช่ หลายคนก็คือเตรียมใบลาแล้วนะ <chuckles>
ใช่ นะคะแล้วก็หลายคนอีกเหมือนกันที่ตั้งปณิธานเอาไว้ตั้งแต่ช่วงแบบต้นปี
อืม อืม ค่ะ
จะได้ตั้งใหม่แล้วนะคุณไอเอาให่ม่
เอาใหม ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเริ่มใหม่ได้ทุกครั้ง
อืม ใช่คนไทยแปลว่าอิสระ
<chuckles> ถูกต้องเออ
นะคะ เอาล่ะวันนี้โพสต์อีกของเรานะคะในช่วงของปลายเดือนแบบนี้ก็ยังคงมีเรื่องราวให้คุณผู้ฟังนั้นได้ติดตามรับฟังกันด้วยอย่างวันนี้โพสต์ alert ค่ะคุณไอซ์
ค่ะ อืม อืม จริงๆมันเป็นกระแสหรือเปล่าไม่แน่ใจ เพราะว่าเราเห็นผ่านหน้าไทม์ไลน์ด้วย
อืม เป็นกระแสนะ
เอ
เออแต่ว่ามันมันเป็นกระแสที่แบบว่าทำมายาวนานต่อเนื่องอืม
อ อาๆ ๆคือจะเห็นช่วงนี้ก็จะเห็นเยอะๆหน่อยนะคะ ก็จะเป็นกระแสไอซ์บาธเนี่ยแหละ แช่น้ำ เอ่อ แช่น้ำแข็งเพื่อสุขภาพที่ดี
ค่ะ ใช่หลายคนเขาทำกัน
เออ โดยเฉพาะนักกีฬาใช่ไหม
อาๆๆใช่นะคะหรือว่าพวกแบบวิทย์กายอะคุณไอซ์เออพวกเนี้ย
เออ อ่ะ เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังว่ามันดียังไงก่อน
ใช่แล้วนะคะตามมาด้วยช่วงของโพสต์ไทม์ค่ะวันนี้มีเรื่องของนักวิจัยนะคะพบว่าการเดิน
อืม
สามพัน ถึง ห้าพัน ก้าวต่อวันเนี่ยอาจจะช่วยชะลอโรคอัลไซเมอร์ให้ช้าลงกว่าเดิมได้ถึงสามปีเลยทีเดียว
ถึงหรือเปล่า
ถึงหรือเปล่าแต่จริงๆเนี่ยเขาบอกว่ามีงานวิจัยอันนึงเหมือนกันคุณนายที่เขาบอกว่าจริงๆอ่ะการเดินแบบบางคนก็จะตั้งหน้าตั้งตาหรือว่าแบบอ่าเขาเรียกว่าอ่าเดินให้แบบ
เออ ค่ะ อืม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 
หมื่นเก้าพัน ต่อวันใช่ไหมนับก้าวใช่แบบเนี้ยเพราะว่าเทรนของการสุขภาพมา
นับก้าวอืม เออ
แต่มีงานวิจัยที่บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยร่างกายของเราเนี่ยแค่เดินประมาณวันละ
ค่ะ
เจ็ดพัน
เออ
หรือ แปดพันเก้า เนี่ยก็เพียงพอแล้ว
ถึงหรือเปล่า
เออแต่ถึงหรือเปล่าก่อน
ก่อน <chuckles> เออ
นะคะอ่ะอันนี้แหละนะเดี๋ยวเดี๋ยวมาฟังกันเอาวันนี้เอา สามพัน ถึง ห้าพันเก้า ก่อนนะคะ
อืมอืม
ก็เป็นเรื่องราวของงานวิจัย
ใช่ค่ะ
นะแล้วก็ในช่วงต้นรายการนี้ค่ะเช่นเดิมนะคะซึ่งสัปดาห์นี้เนี่ยเป็นสัปดาห์ของปลายเดือนเรามีในส่วนของข้อที่ห้ากับการเยียวยาจิตใจค่ะป้องกันอาการแตกร้าวเงียบๆในตัวคุณมาฝากกันด้วย
อืม ค่ะ อืม ข้อสุดท้ายในสัปดาห์นี้นะคะ เป็นก้าวเล็กๆทีละก้าวคุณเอ
ค่ะ
เมื่อทุกอย่างรู้สึกหนักหนาสาหัสนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องค่าใช้จ่าย เดดไลน์งานว้าวุ่นมากๆเลย คืองานว้าวุ่น ชีวิตส่วนตัวก็ว้าวุ่นเหมือนกันสมองคุณอาจจะแบบช็อตฟีลขึ้นมา
อืม ค่ะ
จนคิดอะไรไม่ออกเลย การลงมือจัดการกับงานทีละเล็กทีละน้อยนี่แหละค่ะ จะทำให้สมองแล้วก็ระบบประสาทนั้นรับรู้ถึงความสามารถในเรื่องของการก้าวหน้านะคะ แม้ในยามที่สิ่งต่างๆเนี่ยดูเหมือนจะควบคุมไม่ได้ ผู้ที่มุ่งเน้นไปที่ขั้นตอนที่การจัดการเนี่ยแสดงให้เห็นถึงการควบคุมอารมณ์ที่ดีมากขึ้น สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
เยอะอยู่นะ
อืม อืม
นะคะ ทีนี้เรามีคำแนะนำมาฝากกันด้วย
ค่ะ
นะคะ ก็คือเป็นเรื่องของเมื่อความกดดันเนี่ยถาโถมเข้ามาไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่เรื่องงานเรื่องส่วนตัวเรื่องเงินต่างๆนะคะ
อืม
ให้ถามตัวเองว่ามีสิ่งเล็กๆสิ่งใดบ้างที่ฉันเนี่ยทำได้ในตอนนี้
ค่ะ อืม
นะแล้วก็เริ่มต้นจากตรงนั้นค่ะ นอกจากนี้เนี่ยการสร้างเกราะป้องกันทางการเงินอย่างเช่นกองทุนฉุกเฉิน
ค่ะ อืม
ก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ เพื่อให้คุณเนี่ยมีความยืดหยุ่นในการเปลี่ยนสายงาน
อืม
ย้ายที่ทำงานใหม่หรือว่าออกจากสภาพแวดล้อมการทำงานที่เป็นพิษโดยไม่ต้องกังวลในเรื่องของการเงินในทันทีนั่นเองก็คือถ้าเป็นในส่วนของไลฟ์โค้ชต่างๆเนี่ยเขาก็จะบอกว่า
ค่ะ อืม อืม อาๆ <chuckles> ให้ออมจากเงินเดือนเท่าไรนะ
เอ่อ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหรอ?
อ่าอันนั้นด้วยแต่ว่าทีนี้เนี่ยเขาบอกว่าคนเราเนี่ยมนุษย์เราจะต้องจำเป็นนะคะจำเป็นจะต้องมีเงินที่เป็นเงินฉุกเฉิน
เออ อืม อาใช่ ๆ อันนี้สำคัญ
ไว้สัก อ่าไว้สักประมาณสามเดือนหรือหกเดือน
อา
เงินตรงนี้เนี่ยบางคนบอกเอ้ยเงินฉุกเฉินคืออะไรเงินฉุกเฉินก็คือการที่เราคำนวณว่าในแต่ละเดือนเนี่ยเรามีฟิกคอร์สอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ
เออ ค่ะ
ก็บวกไปคูณไปสามเดือนหกเดือน
อืม อืม
อ่ะสมมุติว่าเราจะต้องมีในเดือนนึงเนี่ยเราจะต้องมีค่าใช้จ่ายฟิกคอร์สอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
อา ค่ะ
ก็เอา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะคูณหกเข้าไป
หนึ่งหมื่นห้าพัน นี่คือหมดแล้วนะ เงินเดือน <chuckles>
อันนี้คือ fixed cost ไงอันนี้คือ
เออ
fixed cost ที่เราจะต้องจ่ายค่าบ้านค่ารถค่านั่นค่านู่นค่านี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะที่มันจำเป็นจะต้องจ่ายเนี่ยเพราะฉะนั้นแล้วถ้าคุณมีเงินสำเขาเรียกว่าอะไรเงินเงินฉุกเฉินอ่ะตรงนี้เนี่ยเป็นเงินฉุกเฉินที่ไว้ใช้จ่ายสำหรับ
อ๋อ ค่ะ อา ฉุกเฉิน อืม
fixed cost
อืม
ควรจะต้องมีอย่างน้อยเนี่ยหกเดือน
อันนี้หลายท่านอาจจะทราบแล้วแหละว่า เออ มันควรมี มันต้องมีแล้ว
อ่า
เพราะว่าเราผ่านวิกฤต เอ่อ โควิด สิบเก้า มา
ใช่
เออแต่คือ
นะคะ
ณ ตอนนี้เนี่ยมันแบบว่า มันอาจจะ เอ่อ มีความที่ แบบ เก็บไม่ค่อยได้บ้าง แล้วก็มีความฉุกเฉินเข้ามาในสถานการณ์แทรกแซง
อ่าใช่นะแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยคนให้ความสำคัญกับเรื่องของแบบว่าการเขาเรียกว่าอะไรนะถ้าสมมุติว่าเก็บไม่ได้ก็เอาไปลงทุน
อืม อืม เอาไปฝากสิ อืม
อ่าเอาไปลงทุนนะคะเป็นอะไรเป็นแบบว่าเดี๋ยวนี้มันอำนวยความสะดวกกันไปหมด
อือๆ ค่ะ
นะก็ง่ายมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้ามีสิ่งเล็กๆสิ่งใดที่เราทำได้ในตอนนี้
อืม
เราก็ลองลงมือทำก่อนเพื่อให้ใจเราเนี่ยมันแบบฟื้นกลับคืนมาว่าอ่ะฉันทำสิ่งนี้ได้นะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
อ่ะแล้วก็อย่าลืมเกราะป้องกันทางการเงินด้วย
ค่ะ
ค่ะขอบคุณที่มานะคะจาก
อืม
bangkok biz news dot com เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อนะคะในเรื่องราวของ Post Alert นั่นเองค่ะ
ศาสตร์ของสถาปัตยกรรม งานออกแบบที่มาพร้อมนวัตกรรมและความคิดสร้างสรรค์ เพื่อสร้างภาพจำด้วยคุณภาพที่ให้ผลลัพธ์การใช้งานเป็นความประทับใจ คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มุ่งพัฒนาบัณฑิตให้มีความรู้ความสามารถ พร้อมลงมือปฏิบัติประยุกต์ใช้นวัตกรรมการออกแบบบนเทรนด์ออกแบบโลก เปิดสอนหลักสูตร สาขาเทคโนโลยีสถาปัตยกรรม สาขาสถาปัตยกรรมภายใน ภาคเรียนปกติ ห้า ปี ติดตามรายละเอียดได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ช ดอท อาร์ เอ็ม ยู ที ที ดอท เอ ซี ดอท ที เอช หรือสอบถามได้ที่ ศูนย์ สองห้าสี่เก้า สี่เจ็ดเจ็ดหนึ่ง
Engineering the Future เมื่อความเชี่ยวชาญทางด้านวิศวกรรมศาสตร์ ควบคู่กับความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี ตอบโจทย์กระแส อี วี ระบบราง พลังงานทางเลือก อิเล็กทรอนิกส์ อากาศยาน งานด้านโยธา ไฟฟ้า เครื่องกล นวัตกรรมสิ่งทอ และอีกหลากหลายองค์ความรู้ รวบรวมไว้ที่นี่ คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี รายละเอียดเพิ่มเติม ดับเบิลยู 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 ดอท เอนจิเนียร์ ดอท อาร์ เอ็ม ยู ที ที ดอท เอ ซี ดอท ที เอช หรือโทร ศูนย์ สอง ห้า สี่ เก้า สาม สี่ ศูนย์ ศูนย์
POST IT รายการนี้มีแต่คิดบวก เปิดอ่านกระดานเตือนความจำในช่วง Post Alert
เข้ามาสู่ช่วงของ Post Alert กันนะคะ ในช่วงแรกนี้ค่ะ คุณไอซ์มีเรื่องราวของกระแสไอซ์บาธ
อืม
นะคะ เป็นการแช่น้ำแข็งเพื่อสุขภาพเนี่ย เราก็จะเห็นแบบว่าผ่านตากันมาบ้างเนาะ จริงๆแล้วก็จะมีหมู่คนดัง
อืม ใช่
ที่เขาแบบว่า เออ
ดาราอะไรอย่างงี้
ทำไอซ์บาธกัน เพราะเขาบอกว่ามันดีต่อสุขภาพ
อืม
เออมันดีจริงไหม
เออ ดีอย่างไร
อืม
นะคะ ไอซ์บาธหรือการแช่น้ำแข็งเนี่ยเป็นเทรนด์สุขภาพที่ฮิตจริงๆฮิตมาตั้งนานแหละทั่วโลกนะคะ
ค่ะอืม
ไม่เพียงแต่ในหมู่นักกีฬาระดับโลกเท่านั้น แต่ยังขยายไปสู่เซเลบริตี้นะ
ใช่ๆๆ
แล้วก็แบบคนทั่วไป
อืม
ที่รักสุขภาพ คืออย่างที่คุณเอบอกเลยว่า
ค่ะ
เอ่อ เดี๋ยวนี้คนหันมาดูแลสุขภาพกันมากขึ้น
ใช่
นะคะ สำหรับการแช่น้ำแข็งเนี่ยจะเป็นการท้าทายตัวเองมากๆนะ <laughs> สำหรับคนที่อยากลอง
เออ
แล้วก็นอกเหนือจากความท้าทายนั้นเนี่ยยังมีประโยชน์ทางด้านวิทยาศาสตร์ที่พิสูจน์ได้จริงๆค่ะ คือหลายคนเนี่ยอาจจะสงสัยว่าแช่น้ำแข็งหรือว่าน้ำเย็นเนี่ยจะช่วยอะไรได้บ้าง
ค่ะ
ทำไมถึงต้องสนใจขนาดนั้นล่ะ
อืม
และความจริงตัวไอซ์บาธเนี่ยมีประโยชน์หรือผลดีทั้งร่างกายและจิตใจยังไง อืม
ค่ะ
คือไอซ์บาธเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเป็นการแช่ร่างกายในอุณหภูมิต่ำมากๆ
คือติดลบแล้ว ไม่
ไม่ถึงอาจจะสิบกว่าๆ
ก็ไม่ถึงไม่ถึง เออ เพราะว่าเป็นน้ำแข็งใช่ไหมอา
เออใช่ใช่ โดยทั่วไปจะอยู่ประมาณ สิบถึงสิบห้าองศา
อื
คืออุณหภูมิเรามันสามสิบกว่าเลยนะ
ม อ๋อ เพราะว่าถ้าถ้าติดลบเนี่ยมันคือ
อืม
แช่ มันคือแบบเยือกแข็งแล้ว
เออ เออเออใช่ใช่ใช่ค่ะ
เออ ใช่ไหม อื
ก็จะเป็นระยะเวลาก็คือประมาณ
ม
สิบห้า นาที
ค่ะ
นะคะ ซึ่งอาจจะแตกต่างจาก cold therapy ทั่วไปที่อาจจะใช้น้ำแข็งประคบบริเวณจุดต่างๆ
อืม
เออนะประวัติประวัติของการแช่น้ำแข็งเนี่ยสามารถย้อนกลับไปถึงยุคโบราณได้นิดนึง
ค่ะ
เมื่อชาวไวกิ้งหรือว่าชาวฟินแลนด์นะคะ ใช้การแช่ตัวในน้ำเย็นเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรม
อืม
แต่ในสมัยใหม่เนี่ยนักกีฬาระดับโลกเนี่ยเขาก็เริ่มนำเทคนิคนี้มาใช้เพื่อการฟื้นตัวหลังการแข่งขันกันมากขึ้น
ค่ะ อือฮึ
อืมสำหรับคนที่แบบติดตามกีฬาเขาจะทราบกันดีอยู่แล้วว่าแบบการแช่น้ำแข็งมันคืออะไรเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ความแตกต่างระหว่างไอซ์บาสกับตัว cold therapy เนี่ยคือปกตินะคะ การแช่ทั้งร่างกายในน้ำเย็นจัดๆเนี่ยคือจะเป็นการกระตุ้นระบบต่างๆในร่างกายได้อย่างรอบด้านค่ะคุณเองผู้ฟัง
อืม
คือไม่เหมือนกับการแบบประคบเนอะเป็นจุดๆอะไรอย่างงี้
ค่ะ อันนั้นมันเป็นแบบว่า มันเป็นจุดเฉพาะเนาะพอประคบอะ
เออเออ
ประคบเย็น
มันก็จะเย็นเป็นจุดๆไป
อาแค่นั้นมันก็แบบได้เส้นได้
อืม
แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ แบบเหมือนการคลึงอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่อันนี้คือแช่ลงไปทั้งตัว
เออเออเออ ทั้งตัว <laughs> ใช่
<chuckles>
ก็จะมีผลเฉพาะบริเวณนั้นอย่างที่คุณเอบอกนะคะ เหตุผลที่ไอซ์บาธเนี่ยกลายเป็น wellness trend ยุคปัจจุบัน เกิดจากเอ่อที่มีคนดังเนี่ยแหละค่ะ ออกมาแชร์ประสบการณ์หลายคนเห็นเลย
ค่ะ
คือแชร์กันในเอ่อ
อืม
ไอ จี Twitter อะไรต่างๆเนี่ยเยอะแยะ
ค่ะ
ประกอบกับงานวิจัยที่มาสนับสนุนประโยชน์ของการแช่น้ำแข็งกันมากขึ้น
ค่ะ
เมื่อร่างกายสัมผัสกับความเย็นจัดจะเกิดกลไกการหดตัวของหลอดเลือด
ค่ะ
คือการที่หลอดเลือดจะหดตัวเนี่ยจะช่วยลดการอักเสบแล้วก็การบวมนั่นเอง
อืม
อืม เมื่อออกจากน้ำเย็นนะคะ เย็นจัดแบบเนี้ย หลอดเลือดก็จะขยายตัว
ค่ะ
ทำให้เลือดเนี่ยไหลเวียนดีขึ้น
อามันสูบฉีดอา
เอาเหมือนแบบแข็งแล้วก็ละลาย
เออ อะไรอย่างงั้นหรือเปล่า
เออ ประมาณนั้นนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยจะเกิดการกระตุ้นระบบประสาทอัตโนมัติ ระบบประสาทซิมพาเทติกก็จะถูกกระตุ้นตามไปด้วย
ค่ะ
ส่งผลให้ร่างกายเนี่ยค่ะปล่อยฮอร์โมนแล้วก็สารเคมีต่างๆ อย่างอะไรบ้าง ก็จะมีแบบเอพิเนฟริน นอร์เอพิเนฟรินนะคะ เป็นแบบจากต่อมหมวกไตเนี่ยแหละค่ะ ทำให้ตื่นตัว
ค่ะ
เอนโดฟินนะคะ ลดความเจ็บปวดแล้วก็เพิ่มความสุข โดปามีนค่ะ
อืม
สื่อสารประสาทที่เกี่ยวข้องกับระบบรางวัลแล้วก็แรงจูงใจนั่นเองนะคะ สำหรับผลเขาเรียกว่ามีผลต่อภูมิคุ้มกันแล้วก็การอักเสบ การแช่น้ำแข็งเนี่ยกระตุ้นการผลิตเซลล์เม็ดเลือดขาว
ค่ะ
ลดการอักเสบเรื้อรังได้ด้วย
อืม
นอกจากนี้เองเนี่ยยังมีการกระตุ้นไขมันสีน้ำตาลนะคะ ที่ชื่อว่า brown fat เนี่ยแหละ จะถูกกระตุ้นให้ทำงานเพื่อผลิตความร้อนออกมา
ค่ะ
ส่งผลให้เผาผลาญพลังงานดีขึ้น ทำให้ไขมันสีขาวนะคะ ถูกเผาผลาญเป็นพลังงาน ช่วยลดน้ำหนักได้ด้วย เพิ่มอัตราการเผาผลาญแคลอรี่นะคะ
อืม
แม้ในขณะพักผ่อนเองก็ตาม
ค่ะ
คือแม้ว่าตัวไอซ์บาธเองเนี่ยจะมีประโยชน์มากมาย จากการพิสูจน์งานวิจัยทางวิทยาศาสตร์ก็ตามนะ
ค่ะ
แต่การแช่น้ำแข็งไม่ใช่กิจกรรมที่เหมาะสำหรับทุกคนนะคะ
ใช่ เหมือนการออกกำลังกายอะคุณไอซ์
เห็นปุ๊บอุ๊ยนึกว่า เอ้ย ศิลปินที่ฉันชอบแบบแช่แช่น้ำแข็ง
ทำได้ แช่ตามเออ
ทำตามเลย เออขนน้ำแข็งมาแช่อืม
ไม่ได้นะ คือแต่ละคนเนี่ยร่างกายไม่เหมือนกันความแข็งแกร่งบางคนมี
ใช่ ความแข็งแรงเขาอาจจะออกกำลังกายมาเยอะ
เออ บางคนมีกล้ามเนื้อเยอะ บางคนเนี่ย
อืม
โอ้ ตัวแบบ
<chuckles>
ถ้าสมมุติว่าเราต้องเช็คก่อนว่าตัวเราเนี่ยโอ้มีกล้ามเนื้อหรือไขมันหรือว่า
อืม อืม อา
น้ำอะไรอย่างเงี้ย มากน้อยแค่ไหน
อือๆๆใช
มีโรคประจำตัวไหม เนี่ยคะ
่
เพราะฉะนั้นแล้วอันเนี้ย
เออ มันต้องปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้วยนิดหนึ่ง
ต้องเช็คอ่ะ ถูก
เออ นะคะ ในความเย็นจัดอันนี้เนี่ยจะดูเหมือนแบบไม่เป็นอันตรายนะ แต่สามารถก่อให้เกิดผลกระทบร้ายแรงสำหรับบางคนบางกลุ่มได้เลยนะคะ
ค่ะ
โดยเฉพาะผู้ที่มีภาวะสุขภาพพิเศษหรือว่าเสี่ยงมากๆ
อืม
สำหรับผู้ที่มีความเสี่ยงก็คือผู้ที่เป็นโรคหัวใจ ความดัน
ค่ะ
เบาหวาน โรคไต
อืม
เอ่อ สำหรับสตรีตั้งครรภ์ไม่ ไม่อยู่แล้วแหละหนาวนะคะ
ค่ะ เออ
แล้วก็ผู้สูงอายุไม่ได้
ใช่
อืม
นะคะ เพราะว่าถ้าผู้สูงอายุเนี่ยบางทีแค่บางทีลุกแล้วก็
นิดเดียว เออ
ยืนขึ้นก็หน้ามืดได้แล้ว เพราะฉะนั้นการที่อุณหภูมิร่างกายมันเปลี่ยนโดยฉับพลันเนี่ย
เออ อา อาจจะช็อกได้นะ
อาจจะทำให้น่ะช็อกได้ คือร่างกายปรับตัวไม่ทันนั่นเองนะคะ
อืม อาแต่สำหรับคนที่สนใจที่แบบ เฮ้ย ฉันจะลองได้ไหม ไปอะไรได้ไหม มีผู้เชี่ยวชาญเยอะเลยปัจจุบัน
ค่ะ
ลอง ลอง เอ่อ เซิร์ชหาดูนะคะ
ศึกษากันก่อนอืมได้นั่นเอง
อื มๆๆ อะค่ะขอบคุณที่มาของข่าวสารนี้ด้วย เมืองไทย ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะ
ช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อนะคะ ในช่วงของ Post Time นั่นเองนะคะ กับเรื่องราวของการออกกำลังเช่นกัน
ค่ะ
นะ แต่ว่าอัน อันนั้นเขาแช่น้ำแข็งใช่ไหมคุณไอซ์ดูแลสุขภาพ
เออ เป็นการฟื้นฟูหลังออกกำลังกาย
ใช่อันนี้เราจะพาไปออกกำลังกายนะคะ การเดิน สามพัน ถึง ห้าพัน ก้าวต่อวันเนี่ยจะช่วยชะลอโรคอัลไซเมอร์ได้นั่นเองค่ะ
อืม
พลังสร้างสรรค์ทางความคิด สู่ศิลปะการใช้ชีวิตอย่างยั่งยืน ศาสตร์และศิลป์ คิดค้น ออกแบบอย่างสร้างสรรค์ ด้วยการผสมผสานวัฒนธรรมกับความเป็นไทย คณะศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี พร้อมส่งมอบองค์ความรู้และวิชาชีพที่หลากหลาย เปิดสอนในหลักสูตรปริญญาตรี หลักสูตรศิลปะบัณฑิต ทัศนศิลป์ ศิลปะไทย ศิลปะศึกษา จิตรกรรม ออกแบบนิเทศศิลป์ นวัตกรรมการออกแบบผลิตภัณฑ์ร่วมสมัย ออกแบบผลิตภัณฑ์ ออกแบบภายใน และหลักสูตรศึกษาศาสตร์บัณฑิต นาฏศิลป์ไทยศึกษา ดนตรีคีตศิลป์ไทยศึกษา และดนตรีคีตไทยสากล ต่อยอดองค์ความรู้กับหลักสูตรปริญญาโท ในสาขาวิชาทัศนศิลป์การออกแบบ รายละเอียดเพิ่มเติม ดับเบิลยู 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 ดอท เอฟ เอ ดอท RMUTT ดอท เอ ซี ดอท ที เอช หรือ ศูนย์ สอง ห้า สี่ เก้า สาม สอง เจ็ด แปด เก้า ศิลปกรรมศาสตร์ นำความรู้สู่การพัฒนา สร้างรากฐานความเป็นไทย
ขับเคลื่อนด้วยวิจัย พัฒนา และนวัตกรรมล้ำสมัย เพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับงาน ชีวิต และสังคม พร้อมปฏิวัติแนวคิด สร้างสรรค์สิ่งใหม่ ยกระดับชุมชน อุตสาหกรรม และเพิ่มพลังการสร้างรายได้ เสริมทัพนักวิจัย นวัตกร และการบริการวิชาการ เพื่อบริหารจัดการที่ชาญฉลาด และมีประสิทธิภาพ ร่วมสร้างอนาคตของผู้ประกอบการไทย ด้วยการสนับสนุนการวิจัย และปลดล็อกศักยภาพสู่ความสำเร็จที่ยั่งยืน ทั้งหมดนี้เราพร้อมสนับสนุนยกระดับมาตรฐานให้เป็นที่ยอมรับในระดับสากล รายละเอียดเพิ่มเติม ศูนย์ สอง ห้า สี่ เก้า สี่ หก แปด สอง หรือ ไอ อาร์ ดี ดอท RMUTT ดอท เอ ซี ดอท ที เอช สถาบันวิจัยและพัฒนา มุ่งมั่นส่งเสริมงานวิจัย สร้างสรรค์นวัตกรรม สู่มาตรฐานสากล
Post It รายการนี้มีแต่คิดบวก เรื่องดีๆที่อยากแบ่งปันในช่วง Post Time
โพสไทม์ในช่วงนี้นะคะ เป็นกิจกรรมสำหรับการออกกำลังกายที่จริงๆก็ไม่เหนื่อยมากหรอกการเดิน
ใช
แต่เดิ่นไม่ถึงสักทีเนี่ย แค่ สามพันเก้า เนี่ย
ก็เหนื่อยอยู่นะเดินน่ะเออ
เอ อ
เดินต่อเนื่องนะคะ
อืม
ซึ่งโอ้เราก็เฮลตี้กันสุดๆเลยนะสัปดาห์นี้นะคะซึ่ง
ค่ะ อืม
วันนี้เนี่ย Post Time นะคะ มีเรื่องของการเดินโดยนักวิจัยเนี่ยพบว่าการเดิน สามพัน ถึง ห้าพัน ก้าวต่อวัน จะช่วยชะลอโรคอัลไซเมอร์ โรคอัลไซเมอร์ก็คือโรคความจำเสื่อมเนี่ยนะคะให้ช้าลงกว่าเดิมได้ถึง
ใช่
สาม ปี เพราะว่าเมื่อเราเนี่ยแก่ตัวขึ้นเรื่อยๆ
อืมอืม
นะคะเรื่องของความจำเรื่องของอะไรเงี้ย
ความเสื่อมของ อวัยวะต่างๆอืมอืม
ต่างๆเนี่ยมันก็เริ่มมานะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเราออกกำลังกายด้วยการเดินเหมือน คือ อ่า ดิฉัน
อืม
เคยฟังคุณท็อปทศพล
ค่ะค่ะ
นะคะ คุณท็อปทศพลพูดว่าถ้าเราไม่ออกกำลังกายตั้งแต่วันเนี้ยวันหนึ่งเราก็จะออกกำลังกายด้วยการกายภาพ
อืม เออ สเออใช่ แล้วสสสเขามีอะไรนะโปรเจกต์โครงการของอะไรนะเขาเรียกว่าให้อ่าออกกำลังกายตั้งแต่วันนี้ก่อนสี่สิบอะไรอย่างเงี้ย
ออกกำลังกัน อา เออ
เออเพื่อแบบเราจะได้แข็งแรงตอนสี่สิบประมาณนี้
ให้เราแข็งแรงทุกช่วงวัยอะเนาะ
เออเขาก็พยายาม
เออ
<laughs> แต่ว่าคนไทยก็ทำงานหนักไง
เนาะ แล้วคนไทยก็จะบอกไม่มีเวลา
อืม เพราะว่าแค่ทำงานกลับบ้านหมดเวลาแล้ว
ใช่ไหม เออ นะ อ่ะ ทีนี้มาฟังเรื่องนี้กันนะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะว่าการเดินเนี่ยเป็นการออกกำลังกายที่ดีนะแต่ว่า
อืม
หนึ่งในหนึ่งวันเนี่ยเราควรจะเดินกี่ก้าว
ค่ะ
ถึงจะลดความเสี่ยงของโรคอัลไซเมอร์ได้นะคะ โดยมีงานวิจัยในวารสาร
อืม
Nature Medicine ค่ะ ที่เผยแพร่เมื่อวันที่ สาม พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ ซึ่งก็ได้พบว่าการออกกำลังกายเนี่ยสัมพันธ์กับอัตราการเสื่อมถอยทางสติปัญญาที่ช้าลงนะ ก็พูดง่ายๆก็คือ เอ่อทำให้โรคอัลไซเมอร์เนี่ยมาแบบถึงเราก่อนแบบช้าลงกว่าเดิม
อืม ค่ะ
นะคะในผู้สูงอายุที่มีระดับโปรตีนอะไมลอยด์เบต้าเนี่ยนะคะซึ่งเป็นโปรตีนที่เกี่ยวข้องกับโรคอัลไซเมอร์สูงนั่นเองหรือว่าคนที่มีความเสี่ยง
อืม ๆ ค่ะ
นะคะซึ่งนักวิจัยก็ระบุว่าสำหรับผู้ที่เดินเพียง
อืม
สามพัน ถึง ห้าพันเก้า ต่อวันอาจทำให้ภาวะสมองเสื่อมเนี่ยนะคะหรือว่าภาวะเสื่อมถอยทางสติปัญญาเนี่ยล่าช้าออกไปโดยเฉลี่ยประมาณสามปีเลยทีเดียว
อืม ค่ะ
ขณะที่ผู้ที่เดิน ห้าพัน ถึง เจ็ดพันเก้า ต่อวัน
อืม
อาจทำให้ภาวะดังกล่าวเนี่ยล่าช้าออกไปถึงเจ็ดปี
ก็คือถ้าออกกำลังกาย นั่นแหละ มันก็จะแบบช่วยทำให้ดีขึ้นนะ
ใช่แต่ว่าทีนี้ถ้าถ้าบอกว่าออกกำลังกายมันอาจจะกว้าง
หนักไปหน่อย
เออบางทีเนี่ยบางคนก็จะแบบตีตีความคำว่าออกกำลังกายบางคนก็หักโหมเลยโอ้ฉันจะเดินลู่วิ่งฉันจะแบบ
อืมๆ อาๆๆเออๆต้องเป็นเซตเลยนะอืม
เดินโซน อ่าเดินโซนสองเพื่อให้อะไรอย่างเงี้ยคือแบบ
อืม
เราต้องดูด้วยว่ากำลังของเราเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ดูอายุด้วย
ใช
นะคะเพราะว่าการออกกำลังกายอย่างการเดินลู่วิ่งเนี่ยนะเขาก็จะมีโซนในการออกกำลังกายนะคะมีเรื่องของอายุที่เราต้องเอาอายุเอาเอาเขาเรียกว่าอะไรนะน้ำหนักตัวหรืออะไรไปคำนวณกันด้วยนะคะแต่ทีนี้เนี่ยถ้าเดินง่ายๆแบบนี้
่ อืม ๆ ค่ะ อืม อืม ค่ะ
สามพัน ถึง ห้าพันเก้า
อืม
ก็คือเดิน
อาเดิน
ไปมา
ๆ ๆอืม
เออเดินในออฟฟิศเดินกลับบ้านเดินมาทำงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็น่าจะถึงได้อยู่นะคุณนาย
ๆ ๆ อืม ค่ะ
สามพันเก้าถ้าไม่ใช่วันหยุดอะเนาะ
อืมอืม ใช่ <chuckles>
เออถ้าได้ออกจากบ้านแล้วนะคะก็เอ่อผู้ที่ไม่เคยได้ออกกำลังกายเนี่ยจะมีการสะสมของเทาโปรตีนนะคะที่มีความเกี่ยวข้องกับโรคอัลไซเมอร์อย่างมีนัยสำคัญแล้วก็มีภาวะเสื่อมถอยทางสติปัญญาแล้วก็การใช้ชีวิตประจำวันที่เร็วขึ้น
เออ ค่ะ
โอ้ก็ถ้าไม่เลยเนี่ยมันก็
อืม บางคนไม่เคยออกกำลังกายเลยไง
อืมนะแต่ว่าถ้าสมมติว่าแค่ขยับสสสบอกว่า
เออๆ ก็เท่ากับออกกำลัง กายนี่
<laughs> ใช่สสส
สสส. พยายามเต็มที่แล้วนะ อืม
ให้เราได้ขยับร่างกายกันนะคะก็ขยับหน่อยเถอะเออสักนิดสักหน่อย
ค่ะ เออ ลุกๆ หน่อยแล้วกัน
เอ
อืม
อเนี่ยบอกตัวเอง
<chuckles>
นะคะ
อืม
อย่างไรก็ดีแล้วเนี่ยเราต้องขีดเส้นใต้เพื่อทำความเข้าใจก่อนนะคะว่าปัจจุบันเนี่ยสาเหตุของโรคอัลไซเมอร์ก็มาจากหลายปัจจัยด้วยเหมือนกัน
อาค่ะ
โดยแพทย์หญิงอุมามนพวงทองค่ะจากโรงพยาบาลมนารมนะคะเคยอธิบายไว้ว่าหนึ่งในปัจจัยสำคัญเลยของโรคอัลไซเมอร์อาจจะเป็นความผิดปกติทางชีววิทยาในสมองซึ่งก็คือการที่มีการสะสมของโปรตีนอะไมลอยด์แล้วก็ใยโปรตีนซึ่งมีส่วนประกอบหลักที่เรียกว่าเทาโปรตีนเนี่ยนะคะเป็นการสะสมของโปรตีนเหล่านี้ก่อให้เกิดการพันกันยุ่งเหยิงของเซลล์ประสาทนั่นเองทำให้เกิดการล่มสลายของโครงสร้างเครือข่ายเซลล์ประสาทค่ะในการที่จะติดต่อสื่อสารซึ่งกันและกันมันเหมือนสายไฟที่แบบ
ค่ะ อืม เออๆ
พันกันยุ่งไปหมดจน
สายไฟไทยอะ <chuckles>
เราจับเอาเราเราจับเขาเรียกว่าอะไรนะจับใจความจับประเด็นจับความจำ
อื
อะไรไม่ได้เลยนะคะแล้วก็นำไปสู่โรคอัลไซเมอร์ในที่สุด
ม ๆ ๆ
กลับมาที่รายละเอียดของงานวิจัยกันบ้างนะคะ โดยนักวิจัยเนี่ยได้วิเคราะห์ข้อมูลจากผู้เข้าร่วม สองร้อยเก้าสิบหก คนค่ะ ที่มีอายุระหว่าง ห้าสิบถึงเก้าสิบ ปี ซึ่งทุกคนไม่มีภาวะบกพร่องทางสติปัญญานะคะ ในช่วงเริ่มต้นการศึกษาเนี่ย โดยนักวิจัยให้ผู้เข้าร่วมสแกนสมองเพื่อวัดระดับของโปรตีนอะไมลอยด์เบต้า แล้วก็เทาโปรตีนค่ะ ในเส้นใยประสาทจากนั้นเนี่ยก็มีการประเมินกิจกรรมทางกายของผู้เข้าร่วม โดยใช้เครื่องวัดจำนวนก้าวที่ติดไว้กับขอบกางเกงหรือว่าเข็มขัด
อืม
แล้วก็นักวิจัยเนี่ยติดตามผลเป็นประจำทุกปีนะคะ เป็นเวลาระหว่าง สองถึงสิบสี่
อืม
ปี โอ้โหยาวนานเหมือนกันนะคุณไอซ์เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ
ค่ะ นานนะอืม
เก้าจุดสาม ปีค่ะ
ค่ะ
พร้อมกับสแกนสมองซ้ำนะคะ เพื่อติดตามการเปลี่ยนแปลงของเท้าโปรตีนด้วยเมื่อเวลาผ่านไปสิ่งที่นักวิจัยพบก็คือจำนวนก้าวเดินที่มากขึ้นเชื่อมโยงกับอัตราการเสื่อมถอยทางสติปัญญาที่ช้าลง
อืม
แล้วก็การสะสมของเท้าโปรตีนที่ช้าลงเช่นกัน ส่วนผู้ที่มีระดับโปรตีนอะไมลอยด์เบต้าสูงอยู่แล้วเนี่ยตั้งแต่ระยะเริ่มของการเริ่มศึกษาเลย
อืม
นักวิจัยก็พบว่าการเดินมากขึ้นจะช่วยชะลอภาวะการเสื่อมถอยทางสติปัญญาค่ะ เพราะว่ามีการสะสมของเท้าโปรตีนที่ช้าลงนั่นเอง
อืมก็คือถ้ามีอยู่แล้วจากตัวโปรตีนตัวเนี้ยแต่ว่าถ้าแบบ
อืม มันก็จะช้าลง
ได้เดินบ้างอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ
มันเหมือนแบบ ก็เหมือน เหมือน เหมือนเราแบบสลายไปส่วนหนึ่งอะ
ก็ไม่พันกันยุ่งเหยิงอ่ะเออ
เออ
เพราะว่ามันเกิดจากการพันกันยุ่งเหยิงของโปรตีนเหล่านี้ใช่ไหม
ๆเออ
ใช่ไหมคะ ทีนี้เนี่ย
อืม ๆ
พอถ้าสมมุติเราได้ออกกำลังได้เดินอะไรแบบนี้นะคะ มันทำให้ความช้าก็คือการชะลออ่ะชะลอภาวะออกไปอีก
อืม เออๆ ค่ะ
นั่นเองนะคะ ซึ่งการวิจัยนี้ก็วิจัยกันอย่างยาวนานเลยทีเดียวเกือบสิบปีโดยเฉลี่ยแล้วนะคะ
อืม ค่ะ
ทำให้เราก็ได้ทราบผลนะคะ จริงๆแล้วเนี่ย โอ้โห นักวิจัยที่เขาทำสิ่งนี้ขึ้นมาก็ต้อง ก็ต้องมีทั้งเรื่องของแบบว่าความอดทนเนาะนะคะ
อืม
กับ อ่า เขาเรียกว่าอะไร ผู้เข้าร่วมวิจัย สองร้อยเก้าสิบหก คน
ค่ะ
โอ้ ไม่ใช่แค่ความอดทนเท่านั้นนะคุณไอซ์เออนะ
อืม
แต่ว่าทีนี้เนี่ยเราก็ได้ข้อมูลนะคะ ออกมาแล้วว่าการเดิน
อืม
สามพัน ถึง ห้าพัน ก้าวต่อวัน ช่วยชะลอโรคอัลไซเมอร์ได้ อ่า
อืม อะ
เนี่ยค่ะ
สักนิดหนึ่งแล้วกัน ขยับสักนิดหนึ่งแล้วกันนะคะ
เออ
สำหรับคนที่แบบ เฮ้ย ฉันไม่รู้จะออกกำลังกายอะไรดี เดิน เดินก็ได้
ใช่นะ อย่างอย่าง
เออ
อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ถ้าบางคนบอกว่าไม่มีเวลาออกกำลังกายเลย
เดินค่ะ <chuckles>
ให้ทำแบบนี้ค่ะนะคะ คือออกเฉพาะเวลากินข้าว สมมุติว่ากินข้าวที่ออฟฟิศ
อะฮะ
อ่า บางคนบอก โอ้ ทำงานออฟฟิศทำงานทั้งวันไม่มีเวลาเดินเลย
ค่ะ
แค่เฉพาะหลังทานข้าวก็ได้ เออให้มันแบบได้ใช้น้ำตาลน่ะที่เรากินเข้าไป
อื มๆ อ๋ออือๆๆ
เออ แบบนั้นนะคะ อ่ะ ขอบคุณข้อมูลด้วยจาก The Matter ค่ะ
ทิ้งท้ายคำคมสัปดาห์นี้นะคะ ความผิดพลาดทำให้เราเรียนรู้วิธีการที่ถูกต้องได้ดีขึ้นค่ะ ที่มานะคะจาก เอช ที ที พี โคลอน ส สแลช ที เอช ดอท จ็อบ ดี บี ดอท คอม ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ และนี่คือเรื่องราวในรายการ POST IT รายการนี้มีแต่คิดบวกสัปดาห์นี้นะคะ สัปดาห์ปลายเดือน
อืม
พฤศจิกายนแล้วนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวเข้าสู่เดือนธันวาคม
ค่ะ
ก็เตรียม celebrate
ใช่ มีเทศกาลเยอะแยะมากมายคริสต์มาส
ใช่แล้ว
ปีใหม่ ข้ามปีไปเลย
นะ รวมถึงวันหยุดด้วย
ค่ะ
นะคะใครที่ plan เอาไว้จะไปท่องเที่ยวก็ช่วงนี้อากาศหนาว
อืมอือๆอืม
นะ ก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วย
ใช่ค่ะ
นะคะ เราทั้งสองคนพร้อมด้วยรายการ POST IT ต้องขอตัวลาคุณผู้ฟังไปก่อนแล้ว เพราะว่าวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังรายการ POST IT ครั้งต่อไป และติดตามรายการย้อนหลังได้ทาง radio แปดเก้าห้า ดอท อาร์ เอ็ม ยู ที ที ดอท เอ ซี ดอท ที เอช พร้อมร่วมแบ่งปันข้อมูลหรือติชมรายการได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เรดิโอ แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ สร้างสรรค์และผลิตรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี